สวัสดีค่ะ ถือว่าเป็นสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มหล่อนักร้องชาวไทยอย่างน้องไทแทนนะ ที่มีความสนิทสนมในฐานะเพื่อนกับน้องลิซ่าแล้วก็น้องมินนี่สองสาวแทกุกไลน์ไอดอลสาวสวยชาวไทยที่ไปเติบโตอย่างมากในอุตสาหกรรมบันเทิงเคป๊อปโดยก่อนหน้านี้ค่ะหนุ่มไทแทนก็เคยได้มีโอกาสถ่ายรูปร่วมกับ The Gang นะคะ เป็นการร่วมเฟรมเดียวกันครบ 3 คน แล้วก็มีการเผยแพร่ทาง IG ส่วนตัวไปแล้ว มาเมื่อวานนี้เองค่ะหนุ่มไทแทนเองได้มาภาพคู่กันกับรถ Coffee Truck อีกครั้ง พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า ย้อนวันวานไปช่วงการถ่ายทำ MV เป็นวันที่หนาวมากๆ พร้อมกันนี้ก็ยังได้ขอบคุณรถ Coffee Truck จากเพื่อนสนิทถึง 2 คนด้วยกัน นั่นก็คือน้องลิซ่าแล้วก็น้องมินนี่ด้วยค่ะถ้าใครงงๆว่าเอ๊ะทำไมนักร้องไทยอย่างน้องไทแทนถึงได้สนิทกับพี่ลิซ่าแล้วก็พี่มินนี่ด้วย จากข้อมูลที่แอดมินได้รับมาก็คือว่าน้องไทแทนเองเนี่ยเคยไปฝึกเป็นศิลปินอยู่ที่ประเทศเกาหลีประมาณ 2 ปีนะ ซึ่งคุณแม่ของพวกเขาแต่ละคนก็คือสนิทกัน ก็เลยได้พี่ลิซ่าแล้วก็พี่มินนี่ช่วยดูแลตอนที่อยู่ที่เกาหลีด้วยค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยหนุ่มไทแทนแล้วก็ครอบครัวเองเขาก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแถมที่สำคัญคุณแม่ของสองสาวและคุณแม่ของน้องไทแทน ก็รู้จักแล้วก็สนิทกันมานานมากแล้วด้วยค่ะเมื่อวานนี้น้องไทแทนเองก็เลยออกมาโพสต์รถกาแฟแล้วก็ขอบคุณน้องลิซ่ากับน้องมินนี่ผ่านทาง IG ส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จะทุกข์หรือจะสุขยิ้มหรือร้องไห้